พอได้แต่โปโลโปโลออกมาในซานนี่แหละพี่น้อง <laughs> ป้อนคลิปออกมาเบิ่งบรรยากาศแต่ละเทื่อแต่ละบ่อนมันก็สิบ่คือกันเด้อพี่น้อง ทักทายสบายดีกันเบิดทุกผู้ทุกคนสุหม่องสุบ่อน หมักถั่วก็เบิดสุดมันแหละพี่น้อง เบิดสุดแล้ว หมักเผ็ดก็ไปขึ้นไปไปลงไปเก็บมาเข้าตู้ไว้ อยากคือสดแล้วก็ลงไปเก็บเอา บรรยากาศบ้านนอกคอกนาทุ่งไร่ทุ่งนาสมบอกสมวิวพี่น้อง อีเอื้อยดินคนเดียว อีน้องนอน แม่ก็เฮ็ดหยังก็บ่ได้พี่น้องผู้นี้ก็เทินเนาะ สิถ่ายคลิปก็บ่มีแนวสิถ่ายเลยว่ะ ว่าแต่ลูกนอนพี่น้องคิดซอกหาอะไรก็บ่ออกคิดหา สิเฮ็ดหยังก็บ่ออกพี่น้องคันสิลงไปเลาะทุ่งนาก็ ซ้ำซาก อืม สบายดีอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง คันสิลงอัน ไปเลาะไร่นาก็ซ้ำซากคลิปก็ บอกไก่ก็บ่ได้แล้วนี่พี่น้องปะเฮาบ่ยับไปบอกกันลองพูมาวางนี่พี่พี่น้อง สิเว้าไปนำแล้วก็สิแก้มากระถินไปนำเด้อพี่น้อง กระถินก็มันได้เหี่ยว ก็เลยว่า คิดหาสิถ่ายคลิปอิหยังเด้สิไปไสเด้ มาวางนอกนี่แจ้งกลัวพี่น้อง คันสิไป คันสิเมื่อหาถ่ายคลิปอยู่บ้าน ลูกนอนบ่มีคนอยู่นำพี่น้อง คันสิปล่อยงัวไปเลี้ยง ลูกนอนก็บ่มีคนอยู่นำอีก ยากพี่น้อง บัดลูกตื่นบัดป้อนข้าวป้อนน้ำ โอ้ยยากพี่น้อง บ่มีผู้อันอันนั้นให้ ยายแล้วก็ขึ้นโคกพี่น้อง สิมาให้เราเอาลูกให้ กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กแบบนี้ก็บ่ได้เด้พี่น้อง ปล่อยเราไปตามอิสระของเรา ตามอำเภอใจของเรา เฮาก็ได้แต่อดเอา เฮ็ดโน่นเฮ็ดนี่เฮ็ดหยังกะ ถ่ายลงถาพี่น้อง อดไป มันยังบ่แม่นมื้อของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ แล้วสิมาเว้าเรื่องอัน Facebook พี่น้อง Facebook กำลังมาแฮงเดี๋ยวนี้เนาะอยู่ลาว อยู่ลาวนี่หลายคนก็กำลังแบบว่า อยากอยากสร้างอยากเฮ็ดคลิปอยากสร้างรายได้จาก Facebook ก็คิดว่ามันง่ายพี่น้องง่ายญ้อนหยัง ง่ายคือยากยากคือง่ายเนาะ มันง่ายแต่ว่าเฮ็ดคลิปนี่เฮ็ดคลิปสั้น เฮาโพสต์รูปโพสต์ story มันก็
เห็นน้ำเม
มันก็มีรายได้บ่ต้องมาสอนแม่แม่เสียเวียก มีรายได้แต่เฮาต้องผ่านกฎของอันอันนั้นคือการพี่น้อง เฮาก็ต้องมันก็เฮ็ดหยังมันก็เริ่มต้นมันก็ยากอยู่แล้วเนาะพี่น้อง คือเฮาที่บ่ทันผ่านนี่เฮามันก็คิดยากอยู่พี่น้องคือกับเฮาเฮ็ด YouTube หั้นแหละเนาะ เพื่อมันสิผ่าน ผ่านแล้วก็ เพื่อมันสิคงที่อีกเนาะ ว่าง่ายๆคือเฮานี่ คือเฮานี่อั่น ผ่านอิหยังเฮ็ดมันสิเคยเลยพี่น้อง หลังจากที่ว่า รายได้มันก็บ่หลาย แต่ก็เฮาเฮ็ดชีวิตประจำวันมันผูกพันมันติดพันแหละเนาะ ก็มันก็พอเฮ็ดพี่น้อง คือแบบซี้แหละคันผู้ที่บ่ทันผ่านก็ป๊าโธ่เพื่อโน่นเพื่อนี่ก็ต้องใช้ความอดทนพี่น้องเฮาผัด อยากเฮ็ดอยู่พี่น้องอยู่ Facebook โอ้ยลูก แกะเอาใหม่แกะเอาใหม่แต่ว่า เฮาบ่มีเวลาเด้พี่น้องบ่มีเวลาใดยามนี้ยามนี้บ่ได้ไปทางใด ก็คำว่าบ่มีเวลานี่หลายคนอาจสิคิดฮู้เนาะโอ้ยให้เฮ็ดหยังก็บ่มีเวลาให้เฮ็ดหยังก็บ่มีเวลา ก็เบิ่งเอาเป็นความเป็นจริงโลดพี่น้อง ว่าเราเป็นแนวใดเนาะ ก็เห็นเขาเจ้าเฮ็ดอยู่พี่น้องก็ทั้งทั้งตะกี้ประเทศลาวยังบ่ทันเปิด บ่ทันได้อนุญาตให้สร้างรายได้เนาะ Facebook แต่คุมื้อนี้เริ่มแล้ว มีคนแตกเป้าแล้ว <coughs> เพื่อสิผ่านแต่ละอย่างก็บ่ได้ง่ายพี่น้อง พูดไป คือกับเฮ็ดคลิป YouTube เฮาก็ยังสิบ่รอดแหละพี่น้อง บ่รอดได้เฮาบ่ได้ไปทางใด เฮาบ่มีเวลาไปถ่ายคลิปพี่น้อง Facebook นี่เบิ่สิเว้าความแตกต่างรายได้ระหว่าง Facebook กับ YouTube พี่น้อง Facebook นี่นานหึง ได้ก็ได้น้อยพี่น้อง ได้ก็ได้น้อยอยู่หากโทษแต่ว่าไม่มีหลายอย่างได้ โพสต์ story โพสต์รูปโพสต์วิดีโอ ก็อิงตามยอดไลค์ยอดแชร์ยอดเบิ่งยอดชมคือกันเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมเด้อพี่น้องเฮาก็เฮาก็เฮ็ดคือกันอยู่ แต่มันบ่ทันได้เงินได้คำอิหยังดอกเฮาก็ แต่เฮาบ่ได้เป็นจริงเป็นจังคือ YouTube เฮาเอา YouTube เป็นหลักเนาะสำหรับเฮา แต่ Facebook มันจะบ่มั่นคงคือ YouTube เด้อ เนาะ เฮาก็เฮ็ดอยู่ Facebook ก็เข้าไปกดติดตามเฮาได้เด้อพี่น้อง อ่า โน่ไซยบุตรแต่ว่าเป็น จักสิว่าจั่งใดเนาะ เดี๋ยวเฮาสิอันอันนั้นให้เบิ่งดอกพี่น้องเอ้าแม่ถ่ายคลิปอยู่
น้องโยเฮง
เฮาก็ถ่ายวิถีชีวิตเฮานี่แหละพี่น้องแต่เฮาบ่ได้ค่อย แต่เฮาบ่ได้ค่อยอัปทาง Facebook เนาะ ส่วนหลายจะเน้นไปทางใหม่ลูกไปทางใหม่ผู้เอายายว่าอันสีชมพูไปถ่ายอยู่ในผู้ไป มันอีหยังกินนะให้เด้อนะไป นี่กล้องแม่เด้อ เพราะว่าเฮาผูกพันกับ YouTube ไปหลายแล้วพี่น้องเนาะ เฮาผูกพันเฮาติดพันทาง YouTube หลายแล้วเฮาบ่ทัน เฮาผ่านแล้วว่าสิซะเฮามัน เฮามันคงที่ว่าสิซะ อืมเฮายืนได้แล้วทาง YouTube นะ แต่ทาง Facebook เฮายังบ่ทันได้อันอิหยังเลย คันว่ามันผ่านเบิด แหละ มีแต่ ผ่านผ่านเบิด กฎเกณฑ์อิหยังกะ ถ้าแต่ลงคลิปแล้วก็ได้เงิน โลดนะ เฮาก็สิเฮ็ดอยู่พี่น้องแต่เฮามันบ่ได้อยู่จุดนั้นเฮายังหาก็อยู่ในจุดเริ่มต้น เนาะ มันเลยเลยบ่บ่โอเคนำพี่น้อง หากเมื่อหน้าเมื่อในก็ลุ้นต่อไป ถ้าบางทีเฮาผ่านก็มีเฮาก็เฮ็ดอยู่แต่เฮาบ่ได้สม่ำเสมอ อิหยังเฮ็ดน่ะ
นุ่ม
ยุง จั่งใดก็ฝากเบิ่งฝากชมฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้อง บ่ว่าทางใดก็ตามนะพี่น้องเนาะ ลูกนอนนี่ก็ คิดหาคอนเทนต์สิเฮ็ด แนวสิถ่ายคลิป คันสิกินก็กินหยังมาม่าก็บ่ได้ไปซื้อ ลูกก็นอน เพื่อไปซื้อมาม่ามาเพื่อเฮ็ดลูกก็ตื่นพี่น้องอื้อหือชีวิตจังว่า เกิดเป็นคนมันบ่แม่นง่ายเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดหยังมันก็บ่ได้ง่ายๆเดะพี่น้อง
มันเลือดจะตายแม่
นี่เด้ไปขุดจิหล่อ
ดูตา
อยู่โคกพู้นแหละ
จมน้ำตุ
อืม อยากไปเลาะโคกก็บ่ได้ไปแหล้วพี่น้อง
ได้ยันอ่ะ
อะแล้วแม่สิเอาไว้ใช้ตำบักหุ่ง แกกินเองติ
เตะตัวเต็ม
ห่วย มันเหม็นปากนะสงนะสงนะ
เต็มจำอยู่ได้ ตั้งตั้ง
อะแล้ว เป็นหยังคือว่าบ่พังบ่ คันสิกินแต่ตำบักหุ่งแล้วก็ห่วย จั่งใดพยาธิยิ่งขึ้นซอกซะเนาะพี่น้อง กินหลายก็บ่ดีเป็นแม่หญิงเฮาอะ บ่ว่าผู้หญิงผู้ชายเลยพี่น้องมันเป็นนำกันเบิดติดเชื้อนำกันเบิดเนาะ ก็คิดหาคอนเทนต์คิดหาแนวถ่ายพี่น้อง ลางเทื่อก็ ลางเทื่อก็ถ่ายแล้วก็บ่กล้าลงอืมโอ้ยมันคือบ่เป็นตาแท้คลิปนี้ มันบ่ได้มีอีหยังเด้พี่น้องลางเทื่อก็ถ่ายอยู่กับลูกกับเต้า ถ่ายป้อนข้าวป้อนน้ำลูกไกลลางเทื่อก็บ่อยากกล้าลงปานใดพี่น้อง หากก็ใครแน่พี่น้องใครหยังใครบ่ได้พ้อดราม่าแต่หึงเลยพี่น้องจนลืม อืม บ่ได้พ้อบ่ได้พ้ออันดราม่าน่ะสาธุบ่อยากพบอยากพ้อดอกพี่น้อง เนาะบ่อยากพบอยากพ้อปานใดดอก เฮามักแบบเฮามักแบบอยู่สบายสบายแบบ ถ่ายวิถีชีวิตลงไปแบบแล้วก็ มีผู้เบิ่งแบบบ่อยากให้สิว่าดราม่าหลายหั้นนะพี่น้องส่วนหลายบ่มักบ่มักแบบให้ดราม่าหรือว่า แบบ แบบเฮ็ดซ้ำสิเอาลงไปแล้วก็บ่ต้องแบบ ว่าง่ายๆก็แบบว่าบ่อยากสร้างกระแสขึ้นมาแล้วก็ มีคนดราม่าสมมุติมีคนดราม่าขึ้นมาก็บ่อยากสร้างกระแสขึ้นไป แบบ เฮาบ่มักว่าซี้ซะพี่น้องเฮามีแต่มักแบบ คือเห็นนั่นแหละโปกๆๆๆแล้วก็บ่มักแบบ บ่มักแบบว่าจักสิว่าแนวใดเนาะพี่น้อง บ่มักแบบว่าโอ๊ย
นี่เราจะมาอันนี้
สิแบบว่าสิว่า
อยู่นี้
จักสิว่าแนวใดพี่น้องบ่มักแบบว่าอืม เฮ็ดเกินหั้นนะพี่น้องเว้าเกินแล้วก็สร้างกระแสขึ้นมา อิหยังประมาณนี้แหละอืม เว้าง่ายๆก็ คอนเทนต์เรามันเราบ่มักอันอันนั้นปานใดพี่น้อง มีแต่แบบว่าคือเห็นนี่แหละอ่ะเว้าง่ายๆอือ อยู่กินถ่ายคลิปวิถีชีวิตแบบ แบบนี้แหละแบบแบบบ่ให้วุ่นวายพี่น้องอืม บ่มักวุ่นวาย มักแบบเรียบง่ายเรียบๆง่ายๆอืม อยู่แบบเงียบๆ
นั่นก็จะหนักเจือ
อืม
อย่างไร
มีหยังก็ฝากเบิ่งฝากชมคือเก่าพี่น้อง เฮาก็สิได้ถ่ายวิถีชีวิตแต่ในครอบครัวเฮานี่แหละ ที่เว้าไปนี่ก็บ่ได้พาดพิงถึงไผเด้อพี่น้องอันนี้เป็นความความคิดส่วนตัวเฮาเอง บ่แม่นเฮาก็บ่ได้ว่าโอ้ผู้นั้นผู้นี้บ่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  แล้วแต่ไผแต่มันอันนี้แม่นเฮาคิด เฉพาะความคิดของเฮาเองเนาะ
น้องตามเดียว ตาจิตามอีน้ำอีมอ
จั่งใดก็ฝากเบิ่งฝากชมฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้อง บอกแนวใด มันก็บ่มีจักเทื่อแต่ว่าแม่แกะนี่ ห่วย
ได้นี่ป้า
บ่นี่แกะเอง แกะยากพี่น้องมันเหี่ยว ยายก็ ไปขุดจิหล่อตอนเช้าตอนแลงแล้วก็ไปเลี้ยงงัวคือเฮาก็บ่ได้ไปไสเลยพี่น้องเฮาก็อยู่แต่แบบซี้แล้วก็เฮาก็สิได้เฮ็ดหยังเฮ็ดกินเฮ็ด กินโน่นนี่นั่นลางเทื่อเฮ็ดกินมันก็ลางเทื่อเอาอาหารเฮาก็ มันก็ พอดีประจอบประแจะนี่พี่น้องก็บ่ได้แบบบ่บ่เป็นตาสิถ่ายคลิปปานใดหั้นเดะ คันสิซื้อคันสิกินแบบหรูหราอลังการเพื่อคลิปผัด เงินคำเราก็ต้องใช้แนวใหม่พี่น้องอาหารการกินก็แพง ขนาดส่ำนี้ก็ยังบ่มีเงินเหลือ ยังบ่มีเงินเก็บ ท้ายเดือนมาก็จนบ่พอใช้พอจ่ายพี่น้อง เก็บไปงมมาก็ใช้เงินคือเก่า อันนี้แหละ ต้นทุนเรามันบ่คือหมู่พี่น้อง เราก็เลยว่าต้องอยู่แบบนี้ต้องถ่ายไปนำมื้อนี้แหละ ยอดวิวก็พอแต่ส่ำนี้พี่น้องก็ส่ำต้นทุนของเราเนาะ เราก็บ่ไปเทียบกับคนอื่น ก็คือสิว่าโอ้ยลางคนผู้นั้นผู้นี้เด้เขาก็ถ่ายบ่ได้มีของกินหรูหรายอดวิวเขาก็ยังดีเออ คิดซะว่าดวงไผดวงมันกำมือไผกำมือมันพี่น้องราศีไผราศีมันเนาะสีปากไผสีปากมันเออให้คิดซะนั้นแหละก็จบพี่น้อง เฮาน่ะคิดแบบนั้นแหละ บ่มักเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับไผ เฮาอยู่ส่ำเฮากินส่ำเฮา จบ คันผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง สิมีดราม่าก็ญ้อนอัน คลิปนี้แหละเปาะ ไปก่อนพี่น้องบัดนี้